เอาสวัสดีครับท่าน วันนี้เรามาอยู่กับ Hunter Hunter ครับ วันนี้เราจะมาอะไรอะเกมอะไรวะจำชื่อไม่ได้ แต่มันดูโหดอะผมเพิ่งซื้อมา มา มาเลย อ่ะ ยิงไงน่ะกดตรงไหนวะ เออ นี่ กดไอ้ลูกศร ไม่ได้ตำรวจมา มาแล้วเหรอ นี่นี่นี่เอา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  ได้นะ เออตำตำรวจ ตายตายสองครับ ไอ้นี่ยังไม่ตายวะ กดห้า เดี๋ยวนะห้าไม่มีสาม
Shake it up, baby.
อุ้ย เดี๋ยวนะเอ๊ะตำรวจตรงนี้ นี่ครับ อู้ ตาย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้โหเกือบตายเลยครับ โอ้ยหนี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  เกลียดไอ้บาซูก้าว่ะ ไม่ได้ได้ได้ เลขหกเจ็ดเออเจ็ด
Just die already.
โอ้ยเดี๋ยวนะหลบก่อน เอาเอาเอาโอ้ย เฮ้ยเฮียไฟไหม้ เฮ้ยไฟไม่ดับว่ะ อ้าว ชิบหายแล้วไง เฮ้ยต้องเอาชุดเกราะว่ะ เอาเลย ฟ้า
You must be freezing. Let me warm you up.
อุ้ยไม่ ไม่โดนอ่ะ เออ กดสิ เออ เอาไปแดกเข้าไปอ้อย เอา เอาเอาโห
Just die already.
โหตายแน่ๆโอ้ยโอ้ตายแล้ว โอ้น่าเบื่อว่ะ กอดีกว่า ต้องเริ่มเกมใหม่ เอานี่ดีกว่า เฮ้ย มีการเซฟด้วยว่ะ อ้าวไอ้ห่า อ๋อ มาแล้วมาแล้วตำรวจมา อืมอะไรอะไรอะไรลุมสองลุมหนึ่งเหรอ ห่วยวะ สองลุมหนึ่งเหรอไอสัตว์นะนี่ดิ ตายแล้ว ตายไปแล้วครับสามตัว โอ้ยเหี้ย ตายเฮ้ยไม่ตายว่ะตายยากชิบหายเลยวะ เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว อะไรโอ้โห ดูดิ แม่งมาบุก กูแม่งมาบุกกู ยิงยิงยิง นี่นี่นี่เอาไงล่ะเอาไงกับกูครับ อู้ ยิงยิงไปครับ เฮ้ยเจอลูกซองว่ะ เหมือนจะเจอลูกซองนะครับ
Help me. I like it hot.
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ เฮ้ยไอ้บาซูก้าอีกแล้วอ่ะ ใครใหญ่วะ โหโหดูดิ
The end is near.
หืมฮะ อุ้ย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  อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เฮ้ยนี่ เอาเฮ้ย โอ้ยจะตายอยู่แล้วครับ ยิงยิงจะตายอยู่แล้ว เดี๋ยวนะขอ save ก่อน save อือตายไปซะ โอ้ยเลือดเหลือห้าเองจะไปไหวเหรอวะ อืออือ โอ้ยตายแน่ๆเลือดเหลือห้า เออ
Ooh, did that hurt?
ใครใหญ่วะแถวนี้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย <coughs> อุ้ยเหี้ยบอมบอมบอมยิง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  โอ้ตาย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  โหมาสองตัวเลยอ้าวตาย โหเริ่มเกมใหม่ครับ เนี่ยที่เซฟไว้ อ้าว ยิงยิงยิงให้ตายตายให้หมดครับ เอ้าไอ้เหี้ยติดบั๊กไม่หว่าดูดิ สี่มันขาด อ้าวเออตายไปซะ เหลือเฟือครับเลือด
Oh, did that hurt?
อืม ยิงเหี้ยอะไรครับยิงเหี้ยอะไรกูใช้กลนะ อืมเอาเจ็บหน่อย
You must be freezing. Let me warm you up.
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ไหม้อ่ะ ตายด้วยกันเลย
You must be freezing. Let me warm you up.
โอ้ยเหี้ยตาย เดี๋ยวไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ